โอเค เงียบ เงียบ
น้ำตาไทยไหล ตกอกสะอื้น พระเสด็จกลับคืน สู่ สวรรค์ พระทรงงานอยู่แดนนี้ ทุกวี่วัน พระเสด็จดับขันธ์ณวัน นี้ พระ เสด็จ สถาน ที่มานแก้ว ไม่เยี่ยมธรณีแล้ว พระอินทรี เหลือแต่รอยพระบุญญา พระบารมี สถิตพระธรณีแน่น แผ่น พระทัย แม่ไม่มีพระองค์ผู้ทรงงาน พระปณิธานยังอยู่ คู่สมัย ดังแสงเทียนแห่งรักเป็นหลักชัย ให้ พระโสกนิกรไทย ได้พึ่ง บุญ น้ำตา ไทย ไหล ตกอกสะอื้น รถแผ่นพื้นที่พอ ก็เกื้อ หนุน น้อมสำนึก พระมหา กรุณาธิคุณ อเนกอดุล แผ่ปก พระโศก นิรันดร์
ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อ ไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกโรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจ ทนง
จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายไว้ให้ เกียรติดำรง จะปิดทองหลังองค์พระปฏิมา ไม่ท้อถอย ขอให้ทำสิ่งที่ควร ไม่เร่รวนพะวกพะวงคิดกังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจ ในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือหนทาง ที่หามุ่ง ไม้ประดุง ยุติธรรม อันสดใส ถึงทนทุกข์ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจ รักชา
โลกมนุษย์ย่อม จะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้ แม้ถูกยัน
เป็นไงครับการแสดงของเพื่อนพี่น้องโรงเรียนเรา ชอบใจไหมครับ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งครับ
จบไปแบบสวย